ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอง เออร์ แชนแนล วันนี้ผมก็อยู่ในเกมโรบล็อกในแมปที่มีชื่อว่ากูนนะครับ อันนี้ผมจะเล่นเป็นกูน แต่ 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 ชาอูชู แต่ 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 ใช่อยู่ ตึ๊ด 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 นี่คือหางของผม หางแรกเลย หึ ใครอ้วก อ๋อ เต็ด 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 ผู้ใดมา นี่มันกูนหรือเปล่า เดี๋ยว มันจะมากูน กูน ไม่ใช่กูนแล้วแบบนี้ นี่มันไม่ใช่กูนพวกเดียวแล้ว น่าจะเป็นหนูทดลอง หนูทดลอง ตับ แด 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 สอง เก้า ตึง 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 นี่มันกูนจริงหรือเปล่า ตึง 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 ตึ ตื้อ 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 ศพผู้ใด อุ้ยยังโหด ยังแรง ยังแรงเลย เฮ้ยแรงจัง ยังแรง นี่ขนาดแค่มาฟาร์ม ขนาดแค่มาฟาร์ม ขนาดแค่มาฟาร์ม นี่ขนาดแค่มาฟาร์มเอง Thank you เด็ดเด็ด เด็ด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  Thank you คิดเยอะ บอส โอ้ เอือ กูน ติงเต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